นี่หลายๆคนนะครับ เป็นกังวลว่าการเอาสูตรนี่นะครับ ไปเลี้ยงแม่พันธุ์แล้วจะมีผลอันตรายป่ะครับ
บ่มีผลอันตรายครับแม่พันธุ์เฮาก็เลี้ยงได้มันก็เป็นสัตว์ได้ทุกโตวครับ
ครับ ครับ
จากผมเคยเลี้ยงประสบการณ์บ่แม่นแต่ขุนนะครับเมื่อก่อนผมเลี้ยงแม่พันธุ์
อืม ครับ
ผมสิใส่สูตรนี้ผมสิได้ลูกทุกปีนะครับ
ครับ
ให้กินคืออัตราที่ว่าพอประมาณก็คือจากขุนเฮากิน4ถ้วย
อืม ครับ
อาหารข้น2 แต่ว่าเฮาเลี้ยงแม่พันธุ์เฮาสิเลี้ยงถ้วยหนึง
ครับ ครับ
ครับอาหารข้นเฮาจักหน้อยหนึง
ครับผม
เลี้ยงให้เขาสมบูรณ์พันธุ์นะครับ
อ๋อ
เพราะเขาสิได้ผสมทุกรอบทุกเดือนหลังจากงัวทอดลูกแล้ว2
ครับ
เดือนเขาสิกลับมาเป็นสัตว์ครับ
ครับ
นี่คือเลี้ยงสูตรแม่พันธุ์แล้วก็ใส่หญ้าเนี่ยเปียซอยไว้น้ำบางส่วนครับ
ครับ อ๋อครับพ่อแม่พี่น้องครับหลังจากที่ชมคอกงัวเพิ่นแล้วนะครับ อันนี้ก็คือด้านหลังของผมเนี่ยเพิ่นกำลังเตรียมนะครับ เตรียมเฮ็ดอาหารหมักนะครับลดต้นทุนนะครับซึ่งสูตรนี้นะครับเป็นสูตรหมักด้วยแป้งสาโทนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็การเลี้ยงนะครับด้วยสูตรนี้นะครับเพิ่นว่าประสบความสำเร็จนะครับสูตรนี้นะครับสามารถเลี้ยงได้ทั้ง งัวแม่งัวผู้งัวขุนเกรดพรีเมียมนะครับเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งสูตรนี้นะครับเพิ่นใส่หยังแน่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเคล็ดลับมื้อนี้ต้องได้ถูกเปิดเผยแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เดี๋ยวนี้ผมง่วงนี่เรา 500 กว่าโลครับถ้าบ่มีเกรดเราก็บ่อยากจับ
ท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมประธานเบิร์ดนะครับกลุ่มงัวขุนหนอคู่นะครับหวยทับท่านนะครับ
ครับผม ครับ
วันนี้ก็มาสาธิตวิธีการหมักกากมันนะครับ
ครับผม ครับ
เลี้ยงงัวขุนพรีเมียม
ครับ
ครับให้กับกลุ่มเมือนสีหน่อยเนาะ
กลุ่มเมือนสีหน่อย
ครับผมครับกลุ่มเมือนสีน้อยครับ
สวัสดีครับผม กลุ่มเมือนสีหน่อย
คือ ผมสิสาธิตวิธีการแบบจำง่ายๆก็คือ
ครับผม
ตันหนึ่ง กรณีเขาเฮ็ดตันหนึ่ง
ครับ
ครับเขาเล่นเอาเทือละตันเขาเฮ็ดแบบง่ายๆให้จำมันแม่น
อืม ครับ
คันหลายตันเขาก็เอาสักจังสี่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตาม
เพิ่มขึ้นคัน2 ตันกับเพิ่มแบบน้ำหมักไป2ชุด
ครับ ครับผม
3 ตันกับเพิ่มไปอีกชุดหนึ่งเป็น3
ครับ ครับผม
ครับผม
ระดับแรกเนาะก็สิมีกากน้ำตาล
ครับผม
20 กิโล
20 กิโล
ครับนี่
ครับ
20 โล
ครับ
แล้วก็ต่อ1 ตันแล้วก็ ยูเรียครับ4 กิโล
ครับ ยูเรีย4 กิโลครับผม
ครับนี่บ่ต้องย่านงัวตายนะครับเพราะว่าพอเขาเฮ็ดเป็นแล้วมันคาของมันสิตาย
มันจะกลายเป็นโปรตีน
ครับมันสิกลายเป็นโปรตีนนี่ยูเรีย4
ครับผม
กิโล
ยูเรีย4 กิโล
แล้วก็ ยีสต์ขนมปัง
ครับ
ยี่ห้อนี้นะครับ
ครับคันหายี่ห้อนี้ได้ก็คือว่ามันดี
โตฟูดีๆครับ ครับดี120 บาทครับ
ครับผม ครับ120บาท
ตามร้านทั่วไปครับ
ตัวนี้ก็คือใส่1 กิโลนะครับกิโล
ครับใส่1 กิโลนี่สองก้อนนี่คือกิโลหนึ่ง
สอง ครับผมถุงละ5
ครับครับ
ขีดนะครับเด้อ
ครับ ตัวนี้เฮ็ดให้งัว กินหลับนอนอิ่ม
ครับพระเอกของงาน
นอนได้ นี่
ครับ
ครับแป้งสาโทนะครับ
ครับผม
เฮ็ดให้เขาเป็นเหล่า
ครับ
ครับให้เขานอนพักผ่อน
ครับ
ให้เขามีไขมันแทรกครับนี่คือขาดบ่ได้ก็คือแป้งเหล่า
ครับผม ขาดบ่ได้พระเอกของงาน
ครับไปอีกของงาน
พระเอกของงานเดี๋ยวผม
ครับแล้วทีนี้
ครับผม
ผมสิเฮ็ดไอ้โตที่มันยากละลายก่อนเนาะครับผมก็สิใส่พวก
ครับ
พวกไอ้ยูเรียก่อน
ครับผม
ครับยูเรียก่อนเทไปเลย
เดี๋ยวผมทวนให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเพิ่นอาจจะบ่ทันนะครับ
ครับ
สูตรบักนะครับต่อ1 ตันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับประธานเบิร์ดนี่คือเพิ่นใส่น้ำอยู่ที่200 ลิตรนะครับแล้วก็ ยูเรียนะครับอยู่ที่4 กิโลนะครับแล้วก็จะเป็น กากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาลนี่จะเป็น20 กิโลนะครับแล้วก็ ยีสต์นะครับยีสต์หมักนะครับยีสต์เฮ็ดขนมปังนะครับพ่อแม่พี่น้องครับยีสต์เนี่ย1 กิโลนะครับแล้วก็ แป้งนะครับแป้งหมักสาโทนะครับ6 ก้อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับน้ำนะครับบัตรที่แรกนะครับน้ำเฮาบ่ได้ใส่เต็มนะครับ
ครับเขาสิใส่ซ้ำเกินครึ่งนึงอะครับก่อน
ใส่เกินครึ่งหนึ่งก่อนเนาะครับ
ครับ ครับ
นะครับน้ำนะครับพ่อแม่พี่น้องครับด้านหลังก็กำลังเฮ็ดขมักเขม้นนะครับมื้อนี้เฮาสิหมักกันถึง10 ตันนะครับ
10 ตันครับ บัดนี้ก็สิ ที่แรกก็ยูเรียเนาะ
ครับผม
ที่สองสิใส่ยีสต์
ครับ
ถังละก้อน
ครับ
ครับ
ถังละก้อนนะครับผู้ใดมีถัง200 ลิตรก็บ่ได้แยกเนาะ
ก็ใส่น้ำกันเลยครับแยกบ่ได้แยกครับใส่เลยใส่น้ำกันเลย
นะครับมื้อนี้ นะครับพ่อแม่พี่น้องก็อย่างงนะครับที่เฮาแยกใส่นี่ก็คือเพิ่นถัง
ถังจำกัด
100 ลิตรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่ว่าสูตรกะตามนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับก็คิดว่าน้ำ200 ลิตรนะครับต่อ กากมัน1 ตันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่
วันนี้กับแป้งเราถังละ3 ก้อน มันเกิดไปเทลงมองเดียวคือเก่าล่ะ
ครับผม
คือ ใส่บ่อน่ะแต่ว่าครับ
ใส่บ่อใหญ่เนาะมื้อนี้เฮามักบ่อใหญ่นะครับ
บ่อใหญ่ครับขันใส่ถุงเขาก็
ต้องบีก่อน
ต้องเฮ็ดแบบนี้ครับ
ครับ
ครับ
คันพ่อแม่พี่น้องมีถังใหญ่เลยครับมีถัง
200 ลิตรก็ดี
200 ลิตรถัง500 ลิตร
ครับ
500 ลิตร
เฮาเฮ็ด 10 ตันก็เฮาเฮ็ด
ให้สองเถื่อ
ใส่น้ำ 10 ถังก็ได้เฮาเฮ็ดเทื่อละ5
ครับ
ถังก็ได้
อ๋อครับผม
ขันมีถังก็ซ้ำใดเฮาก็ใส่ซ้ำนั้นแต่เฮาก็เพิ่มน้ำไปตามชุดมันไปเรื่อยๆคือบ่ต้องว่าซื้อ10
อ๋อ
20 ถัง
ครับ
มันเปลืองเงิน
อ๋อ
<laughs> ครับ
บัดนี้เฮาต้องได้หมักอีหยังไว้บ่ครับ
ครับนี่จักน้อยเฮาสิตีให้มันฟูก่อนให้ยีสต์เขาทำงานก่อนนะครับครับมันใส่เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวจะช่วยตีก่อนเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งว่ามันสิเดินแบบใด
อ๋อ ครับผม
ครับ เฮ็ดให้เขาออก
นะครับ
ถ่ายคนตากลางมันนะครับ
อาการของเขาก่อนครับ
เออหุ่นนะครับเพิ่นว่าทายคนมาตะข้างมันนะ
เฮ็ดให้เห็นให้แยกประเภทเพราะว่าสูตรนี้บ่ได้ห่วงบ่ได้หามครับช่วยเหลือเกษตรกรผมก็ได้รับความรู้มาจากทางเจ้านายเพิ่นนะครับทางปศุสัตว์จังหวัดครับผมก็มาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรนำกันนะครับ
ครับผม อ๋อ ครับผม ครับ
มันหลากหลายสูตรเพียงแต่ว่ากลุ่มไหนสินำสูตรไหนมาใส่
อืม
เราเกิดผลประโยชน์กับเจ้าของที่เฮ็ด
ครับผม
ถูกต้องตามไอ้เป้าหมายเจ้าของนะครับ
ครับเฮ็ดให้ เกิดผลประโยชน์สูงสุดเนาะ
ครับผม
นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือความสามัคคีนะครับของเกษตรกรเฮานะครับมื้อนี้นะครับกลุ่มหนองอาคูนนะครับซึ่งเพิ่นประสบความสำเร็จในการเลี้ยงวัวขุนแบบพรีเมียมนะครับมื้อนี้เพิ่นก็มาให้ความรู้นะครับกับกลุ่มหมื่นศรีนะครับของพี่ศักดิ์ชัยนะครับนี่เลี้ยงมาหลายสูตรกับบ่ทันได้ประสบความสำเร็จอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
งวดนี้แหละสำเร็จแท้นะครับ
งวดนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ งวดนี้นะครับเสียเอา3 ล้าน
3 ล้านเหลืออยู่300,000ครับ
3 ล้านเหลืออยู่300,000นะครับซุมื้อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ก็ยังสู้คือเก่านะครับเดี๋ยว เบิ่งกรรมวิธีนะครับตอนนี้นะครับเพิ่นกะ แยกกันเป็น2ส่วนนะครับอีกส่วนหนึ่งกะกำลังขนกากมันนะครับไปเข้าสู่บ่อหมักขนาดใหญ่นะครับ
ตัวนี้สิกะคร่าวๆก็ได้บ่ต้องเป๊ะปานไหนเพราะว่ามันเป็นตันเดียวอยู่แล้ว
อื
เขาก็แยกสองถัง
ม ครับผม
ถ้าถังเดียวเขาก็ลงหมองเก่าหมองเดียวหมด
ครับ
น้ำถัง
แต่จริงๆกับคันอยากสะดวกสบายก็ควรจะเป็นถัง200 ลิตรเนาะ
200 ลิตรบ่ต้องกระจาย
บ่ต้องกระจายนะครับมันการคำนวณก็สิง่าย
ครับ
นะครับถังใส่ถัง200 ลิตรนะครับคำนวณตอน1ตันเลยนะครับสิเฮ็ดง่าย เดี๋ยวเฮาสิเบิ่งนะครับหลังจากนี้เพิ่นก็เริ่มข้นนะครับแล้วก็ยีสต์แตกโตนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ประธานเมือนสีเพิ่นเฮ็ดคอกแล้วบัด
สีแป้งมันเอาง่ายอยู่ แต่หมู่ผมเอาเปลือกล่างกับข้าวโพดสับ
คือ อยู่นี่ก็เริ่มเลี้ยงแล้วผมเอามาให้ตัวอย่างครับ
ต้นทุนมันสูงได้ ข้าวโพดสับ
ผมมาเพิ่นกินแล้ว
ผมปลูก
หัวอาหารเพิ่นอยู่นี่มีแล้ว
เอารถติดเอารถชอบตัวชอบ
โอ้ยง่ายครับอาจารย์
บางเทื่อไขมันแทรกบ่ถึงนี่ปั๊บซ้ำไขมั่วธรรมดาเลยแล้วอะ
ห้า
ไปไม่รอด
ดี
แต่เราก็สูงเราได้
ผมง่วนน้อยๆ500กว่าโล500น้อยๆผมได้87,000
เออ
นี่คือน้ำหมักสีหมักได้ที่นะครับ
ครับ
เขาสิเดือดอยู่จังสี่เขาพร้อมสิใส่งาน
ครับ
ในการหมักกากมันนะครับนี่คือ
อืม ครับตัวนี้เขาก็ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับแล้วก็จะเห็นปฏิกิริยานะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็คือยีสต์เพิ่นทำงานนะครับก็จะเดือดปุ๊บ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 แบบนี้นะครับต้องเดือดแบบนี้เท่านั้นนะครับถึงว่าจะเอาไปราดได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้เฮากำลังจะเริ่มราดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวให้ประธานเบิร์ดนะครับเพิ่นสาธิตนะครับการราดแต่ว่าตามที่เฮาราดไปรอบแรกนี่คือเฮาเฮ็ดเป็นแบบแซนด์วิชเนาะครับเนาะ
เป็นสั้นครับเป็นสั้น
ครับ
ลาดเป็นสั้น
เป็นสั้น
แล้วก็เข้ากากมันเป็นสั้นไปแล้วก็ลาด
เป็นหยังเฮาจังเฮ็ดจังซั่นครับประธานครับ
ครับคือให้เขาเข้ากันได้ง่ายกว่าครับขันเฮาใส่เทื่อเดียวแล้วก็เทมันอาจจะเข้าบ่ทั่วถึง
อ๋อ ครับ
กระจายน้ำยามันอาจสิบ่สมส่วนกัน
ครับอ๋อนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับก็เทคนิคก็มีนะครับในการราดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่าให้ราดเป็นสั้นเป็นสั้นนะครับก็คล้ายๆแซนด์วิชนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮ็ดเป็นสั้น
ครับ ครับผมคล้ายๆแซนด์วิชนะครับ
เฮ็ดเป็นสั้นเป็นสั้นไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งวิธีการราดนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ไปเบิ่งกันครับ นี่คือสั้นแรกก็สิประมาณคืบหนึ่งเนาะ
อ๋อ
ครับนี่คือสมมติว่าบ่อนี่5 ตัน
ครับผม
เขาก็สิลาดประมาณคืบหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวลาดให้มันทั่ว
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็มีการ เหยียบนะครับมีการเหยียบนะครับการเหยียบการยำนะครับเพื่อให้เข้ากันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพื่อให้ น้ำมักนะครับกับ กากมันนะครับเข้ากันนะครับมันมีการยำเนาะ
หดมาเลยหดส่งมาเลยก็ได้ ครับ
การเหยียบการยำนะครับเพื่อให้ เฮ็ดให้เข้ากันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับประธานบัดนี้เฮาสิหมักไว้นี่จักมื้อเฮาจะสิใช้งานได้ครับ
14 ถึง 21 วัน
14ถึง21วันเฮาสังเกตจังไดประธานว่าเอ๊ะอันนี้พอใช้งานได้แล้ว
ครับมันมีอายุของมันครับบ่ต้องสังเกต
อ๋อ
ครับ แค่เฮาเก็บไว้ให้เม็ดทิศดีๆ
ครับ
ครับให้เขาไปไอ้กายคาเป็นอาหารของเขาก่อนครับลดกรดลดอหยังจากพวกกากมันนะครับ
ครับผม อ๋อ
ครับ
ก็คือบ่ต้องตกใจกะประมาณ14มื้อ
ครับ
นะครับถึง21มื้อนะครับ
ครับอย่างไว้ก็คือ14 อย่างปกตินะคือ 21ครับ
อย่างไรก็ 10ครับผมบัดนี้สูตรนี่เฮาเลี้ยงงัวอีหยังแหน่ครับ
เลี้ยงงัวได้ตั้งแต่แม่พันธุ์
ครับ
งัวขุนทั่วไปงัวบ้านงัวหยังก็เลี้ยงได้หมดไขมันแทรก
ครับ ครับ
ครับเลี้ยงได้หมด
ผมสิถามนะ
ได้หมดครับ
บัดนี้หลายๆคนนะครับเป็นกังวลว่าการเอาสูตรนี่นะครับไปเลี้ยงแม่พันธุ์แล้วจะมีผลอันตรายบ่ครับ
บ่มีผลอันตรายครับแม่พันธุ์เฮาก็เลี้ยงได้มันก็เป็นสัตว์ได้ทุกโตครับ
ครับ ครับ
จากผมเคยเลี้ยงประสบการณ์บ่แม่นแต่ขุนนะครับเมื่อก่อนผมเลี้ยงแม่พันธุ์
อืม ครับ
ผมสิใส่สูตรนี้ผมสิได้ลูกทุกปีนะครับ
ครับ
ให้กินคืออัตราที่ว่าพอประมาณก็คือจากขุนเฮากิน4ถ้วย
อืม ครับ
อาหารข้น2 แต่ว่าเฮาเลี้ยงแม่พันธุ์เฮาสิเลี้ยงถ้วยนึง
ครับ ครับ
ครับอาหารข้นเฮาจักน้อยนึง
ครับผม
เลี้ยงให้เขาสมบูรณ์พันธุ์นะครับ
อ๋อ
เพราะเขาสิได้ผสมทุกรอบทุกเดือนหลังจากงัวทอดลูกแล้ว2
ครับ
เดือนเขาสิกลับมาเป็นสัตว์ครับ
ครับ
นี่คือเลี้ยงสูตรแม่พันธุ์แล้วก็ใส่หญ้าเนี่ยเปียซอยไว้น้ำบางส่วน
ครับ
ครับ
อ๋อครับผมอันนี้ก็คือ ประธานเบิร์ดนะครับผู้เพิ่นใส่สูตรนี้ประจำนะครับเพิ่นว่า
ครับ
สูตรนี้นะครับสามารถ ใส่กับแม่พันธุ์ได้นะครับแล้วก็บ่มีปัญหานะครับเพราะว่าอยู่ในของในฟาร์มเพิ่นก็ใส่อยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ใส่แม่พันธุ์ได้ ครับ ครับ ครับ
โอ้ยนี่กำลังซอยกันขยันขันแข็งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นี่ครับ นี่คือเห็ดในบ่อลักษณะครับ
เฮ็ดในบ่อ เป็นหยังเฮาจัง อยู่นี่เพิ่นจังเฮ็ดเป็นสองบ่อเนาะเพิ่นคือบ่เฮ็ดเป็นบ่อเดียวเลย
อ๋อครับนี่คือความหมายให้ผมว่าเฮ็ดบ่อเดียวเนาะสมมติว่ามันหมดเฮาก็หมักต่อบ่ได้มันบ่ครับ
ครับ ครับ
ผมก็เลยแยกให้เพิ่นเฮ็ด2บ่อ
ครับ
ในกรณีตัวนี้มันหมดบ่อหนึ่ง
ครับ
เฮาก็สามารถสร้างกากมันสดมาลงใหม่ได้เลย5 ตัน
อ๋อ
ครับนี่คือมันสิเว้นกันพัก
ครับ
ครับ
ก็คือกินบ่อนี่เบิดนะครับแล้วก็เฮาก็หมักไว้แล้วก็มากินบ่อใหม่ต่อ
มันสิพัก ครับ ครับ แมนครับเพื่อมันเกิดเพื่อมันเป็นมันก็พอดีวนมาพอดี
นะครับมัน อ๋อ ครับผม
ครับ
ก็คือสิเฮ็ดให้
ให้แยกออก
แยกเนาะบ่ต้องมา
ครับ
ต้องรอแม่นบ่คันเฮ็ดบ่อเดียวมันต้องได้รอ
แมนครับ ล่องัวเฮาต้องกินซุมื้อเด้อครับคันงัวขุนนะครับ
อ๋อ ต้องจัดการให้เป็น
ครับคันงัวแม่พันธุ์หมดแล้วค่อยเฮ็ดบ่มีปัญหาครับก็บ่เป็นหยังเพราะว่างัวเฮาสมบูรณ์อยู่แล้ว
ครับผม อ
แต่ตอนืนี้เฮาประเภทงัวขุนคือเขาต้องกินซุมื้อครับ
ม ครับผม
หมดแล้วก็เปลี่ยนสั่งใหม่มาเฮ็ด
ครับ
ล้างพวกคราบไอ้ของเก่าออกเพื่ออย่าให้เขาบูด
ครับ
ครับ
บัดนี้คันเฮ็ดไว้แล้วนี่ มีหนอนมีหยังนี่ยังใช้งานได้บ่
ใส่ได้ปกติครับ
ยังใช้ได้ปกติอยู่
ครับกรณีมันมีหนอนก็คือเฮาปิดบ่สนิทบัดนี้เฮาไล่ลมออกบ่ดีเนาะจุลินทรีย์ของเขาอาจจะระเหยดัดตายบางส่วน
อืม ครับ ครับ
หนอนเขาก็ไปเกาะไปขี่แต่ว่ากรณีที่เฮ็ดหน่อยนักหน่อยหนานะครับมันสิมีหนอนเพราะว่าเฮาใส่แป้งสาโทนะครับ
ครับ อ๋อ ครับผม
เขาซอยในการต้านหนอนตัวนี้ได้
ครับ การมีหนอนมีหยังก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่เป็นอันตรายครับ
นะครับบ่เป็นอันตรายเด้อครับเด้อการมีหนอนมีหยังบัดนี้ หลายคนเฮ็ดแล้วเกิดสีดำบัดนี้
อ๋อสีดำเนี่ย
ครับ
เกิดจากไอ้ ลมมันเข้า
ครับ
ครับคือเขาเปิดไว้เนาะวันนี้
ครับ
ปิดบ่สนิทลมก็เข้า
ครับ
ข้างเทิงมันก็สีดำแต่ว่าพอเขาใส่งานจริงๆเขาก็สะพวกน้ำยาน้ำหมักของเขาใส่กัน
อื ม ครับ น้ำหมักครับผม ครับ
เขาก็ขวดขวดขวดมันก็กินได้ปกติครับบ่เป็นอันตรายครับ
ครับ อ๋อ เป็นสีดำก็บ่เป็นหยังยังกินได้
ครับกินได้บ่เป็นอันตรายครับ
อาจจะเป็นเกิดจาก
ไอ
อากาศเข้าแน่แล้วก็
อากาศเข้า ครับ
น้ำหมักเข้าไปบ่ถึง
แมนครับ
นะครับเฮ็ดให้เพิ่นเกิดสีดำ
แมนครับ
นะครับแต่ว่าประธานเบิร์ดเพิ่นว่าก็ยังสามารถกินได้เนาะ
กินได้บ่เป็นหยังครับ
สามารถกินได้นะครับสูตรนี้นะครับใส่ได้ทั้ง
แม่พันธุ์
งัวแม่พันธุ์งัวขุนทุกรุ่น
ครับ ครับทุกรุ่น
นะครับงัวขุนทุกรุ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ ครับ
โอ้สุดยอด
คือลดต้นทุนได้เนาะนี่การเฮ็ดนี่เห็นบ่ไอ้ขนาดเพิ่นมาเบิ่งงานใหม่เนาะเพิ่นก็ว่านี่มันลดได้เลยต้นทุนทั้งค่าแรงงานทั้งค่าคน
อืม ครับ ครับ
ทั้งค่ากากสดรวมไปแล้วแค่หมื่นกว่าบาทเราสามารถเลี้ยงงัวได้
ครับ
เกือบปีครับคันงัวขุน
อืม ครับผม
2-3 ตัวสามารถขายได้เลยครับนี่คือต้นทุนหมื่นกว่าบาทแค่นั้น
อืม ครับหมื่นกว่าบาท
ครับแล้วก็เฮาก็ใส่อาหารคนมันก็สิ save อาหารคนลงมาเฮาประหยัดลงมาครับ
ครับ
ครับ
หมื่นกว่าบาทนี่ก็คือสำหรับ10 ตันเนาะ
ครับ10 ตัน
สำหรับ10 ตันนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ในช่วงนี้เนาะในช่วงนี้
ครับ
กากมันสดมันถึกแน่ครับ
อืม
คือมันประหยัดลงมา
ครับ นี่
เมื่อก่อนผมเฮ็ดฮอดบวกทั้งค่ารถค่าหยังมันตกไป1,200ครับแต่ตอนนี้คือ700ทั้งค่ารถค่ากากเพิ่น
อืม ทั้งค่ารถทั้งค่ากากตันละ700 บาทนะครับ10
ครับ 700 บาท
ตันก็อยู่ประมาณ7,000บวกค่า
ครับ
วัสดุอุปกรณ์
ครับ
นะครับก็รวมไปประมาณเกือบหมื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสามารถ10
ครับผม
ตันนี่จริงๆเราเลี้ยงงัวได้ประมาณจักโตในการต่อรอบไหม
ต่อรอบก็คำนวณเบิ่งไอ้10
คำนวณเบิ่ง
ตันเนาะมันก็ตัวหนึงมันจะตกไป600โลต่อเดือน600ถึง 700 700ก็งัว10ตัว10ตัวเนี่ยก็กินบ่หมดเหลืออยู่ครับ
ครับ ครับ 10 โต
ครับต่อเดือน
ต่อเดือน
ครับ10ตัวต่อเดือน
10 โตต่อเดือนนะครับก็ตกประมาณ
ครับ
ต้นละพันเนาะ
ตัวละพันครับ
ต้นละพันก็ถือว่าเป็นค่าอาหารต้นทุนค่อนข้างถูก
แม่นครับ
นะครับ
ครับ
อืม
คือปกติแล้วเขาให้กินอย่างคักเลยครับนะ
ครับ
คือบางคนเขาก็งัวเขากินได้โดนกว่านั้น2 เดือน
ครับ
10 ตัวอาจจะบ่ได้ขุนหมดทั้ง10 ตัวเนาะอาจจะเป็นเลี้ยงหญ้าแน่
ครับ ครับ
5 ตัวขุน5 ตัวจังซี่เขาก็
ครับ
ประหยัดลงมาอีกครับเขาก็ลดืต้นทุนได้
อ ม ครับผม อันนี้อาหาร
ค่อนข้างที่ถูกแน่อยู่ครับบ่
ครับ เป็นอาหารลดต้นทุนที่สามารถใส่แล้วก็ได้ผลค่อนข้างดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจากประธานเบิร์ดนะครับมื้อนี้นะครับเพิ่นก็
ครับได้ผลครับได้ ครับครับ
มาสาธิตให้พี่ให้น้องนะครับก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องครับ
ครับนำไปใส่ได้ครับ
ครับผม
นำไปเลี้ยงได้
โอ